ฮัลโหลครับคุณผิงโซเซครับของมาส่งครับ
ว้ายวันนี้คุณแม่ส่งอะไรเป็นของพิเศษอะไรมาให้อีกเนี่ย
ครับ ครับ
คุณแม่ส่งมาให้ วู้ส่งเป็นสเปรย์มาให้สเปรย์อะไรอะสเปรย์ทำให้กลัวเฮ้ยเอาไปลองใช้ดีกว่า
โอ้โหโคตรแน่นเลย เก่งกว่า เก่งจัด
ฮ่านี่ไงเหยื่อคนแรก
อ้าวไม่เข้าเลยไงวะ อ้าวไม่เข้าอีกแล้ว
นี่เต้าชุดไม่เข้าก็เอามาให้ฉันเล่น
ไม่ไม่ไม่จะจูต่อให้เล่นอยาก
สเปรย์ทำให้กลัวนี่
โอ๊ยลูกบอล
กลัวลูกบอลเฉยเลยเสร็จแล้วแหละ
No, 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 no.
สนุกนะ แต่ว่าเริ่มเบื่อแล้วอ่ะขึ้นไปเล่นฟิตเนสดีกว่า ออกไปชั้นออกกำลังกายดีกว่า
เฮ้ยคนเต็มแล้วกดปิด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 
หืมทำไมไม่ให้เราเข้าไปเนี่ยต้องเจอนี่สักหน่อยละสเปรย์ทำให้กลัว เหนื่อยแล้วเนี่ย ฮ่าฮ่าขึ้นลิฟต์คนเดียวสบายใจไม่ยอมให้เราขึ้นลิฟต์เอง พร้อมพร้อมฉันจะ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 พร้อม
ยกตั้งนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะไปสักทีเนี่ยโอ้ย
ฉันจะผอม ฉันจะผอม ฉันจะผอม
นี่ป้าแบ่งให้คนอื่นเล่นบ้างสิ
ไม่สนหรอกฉันจะเต้น
สเปรย์ทำให้กลัว
อ้ายน่ากลัวจังเลยที่ยกน้ำหนักไปดีกว่า ไปแล้ว
อาฮ่างั้นทั้งหมดนี้ก็เป็นของเราคนเดียวหนึ่งสองหนึ่งสอง เออออกกำลังกายเหนื่อยใช่ไหมเลยไปหาที่พักดีกว่า อ้าวเฮ้ยที่ประจำโดนแย่ง
นอนสบายจังเลย
นี่หลบไปนะฉันจะนอนตรงนี้ไม่เอาก็ตรงนี้มันเป็นที่ประจำฉันนะ
ก็ไปนอนตรงอื่นสิโอ๊ยไปดิ ไป
ไม่ยอมบอกไปใช่ไหมอย่างนี้ต้องทำให้คิดแค่กลัวเก้าอี้นี่แน่นี่แน่กลัวหรือยังสเปรย์ทำให้กลัว เป็นเก้าอี้ของฉันคนเดียวแล้วฟินขอขอกฟี่
โอ้ยหาที่นั่งดีกว่า โอ้ยปวดหลังจังเลย
แน่แน่
หนุ่มขอนั่งหน่อยปวดหลังจังเลย
โอ้ยปวดขาเว้ย
ขอนั่งหน่อยอ๋อ
ไม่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 ปวดขา
โอ้โอ้ โอ้ย
ลุงคนนี้ต้องเจอนี่สักหน่อยละ
ปวดขาขอนั่งหน่อยพ่อหนุ่ม
นี่ลุงมันทำอย่างนี้กับคนแก่ได้ยังไง
ไม่สนฮะ
เจอนี่เลยสเปรย์ทำให้กลัวนี่แน่
เฮ้ยเก้าอี้สีดำไว้นะโอ้ยไปแล้ว
ยายลุกขึ้นนั่งเก้าอี้ได้ละ
โอ้
นั่งเลยนั่งเลย
เอ้
เฮ้ยโอ้ยร้อนตูด
ยชั่วหน่อย
ยายหนูไปก่อนนะ
จ้า
ซื้อไอติมกินกันดีกว่า ว้าวไอติมเยอะแยะเลย เดินยังไงเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเรือเฮ้ย โอ้ยเจนี่ทำไอติมเด็กตก ส่งช่วยสักหน่อยละ มันมันมันเลย ไปกินไอติมต่อที่บ้านดีกว่าอันนี้ติดถุงอ่ะขอดูหน่อยนะไหนขอ เจอแน่เจอแน่ ได้ไอติมมาแล้ว พี่แจ๊คเรามากินไอติมใหม่ด้วยกันดีกว่า
ขอบคุณนะ
มาเร็ว โอ้ยวันนี้พ่อสเปรย์นี่แท้ๆเลยช่วยไปตั้งหลายอย่าง
ขอบคุณนะพี่ผิงโซเซ
โอเค
แล้วทุกคนล่ะคิดว่าสเปรย์นี้ใช้ทำอะไรได้อีก ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ